กลับเข้าสู่นะครับ รายการ NT Together คลินิกฟุตซอลขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งวันนี้ อี พี ที่สี่เนี่ย ก็จะเป็น อี พี ของการ pass บอลหรือการรับส่งบอลนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เราในฐานะนักกีฬาแล้วก็ผู้ฝึกสอนเนี่ยต้องให้ความสำคัญในตรงนี้เยอะๆ เพราะว่าการรับส่งบอลเนี่ยนะครับเป็นพื้นฐาน ที่จำเป็นอย่างยิ่งในการเล่นฟุตซอลนะครับ โดยเฉพาะ First Touch เนี่ยซึ่งเราให้ความสำคัญตรงนี้มากๆ First Touch เนี่ยมันจำเป็นมากน้อยแค่ไหน ทุกๆครั้งที่เรารับส่งบอลเนี่ยเราก็ต้องมีเป้าหมายว่าเราจะรับส่งบอลยังไง ให้เพื่อนเล่นได้ง่ายที่สุด ส่งบอลยังไงไปเท้าถนัดเพื่อนของเพื่อนเนี่ยให้ดีที่สุดรายละเอียดสำคัญของการซ้อมตรงนี้ก็คือเราทุกคนต้องพยายามใส่ใจนะครับ หรือจดจำว่าเฮ้ยเพื่อนเราเนี่ยถนัดเท้าไหน เราควรจะส่งไปยังไงให้เขารับได้ง่ายที่สุด ส่งไปยังไงเพื่อนเล่นต่อได้เลย แล้วสัมผัสบอลแรกของเราและเพื่อนเนี่ยทำยังไงให้เราได้เปรียบคู่ต่อสู้มากที่สุด ถ้าเราสามารถทำได้ฝึกได้ดีเนี่ยเราก็จะจะสามารถเป็นผู้ชนะได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเราไม่ใส่ใจไม่เน้นหรือไม่สนใจตรงนี้นะครับ โอกาสที่เราจะ ไปต่อยอดระดับสูงเนี่ยหรือไปเล่นระดับสูงๆเนี่ยยากแน่นอน เพราะนั้นเราต้องให้ให้ความสำคัญกับรายละเอียดตรงนี้มากๆ โดยเฉพาะการเล่น First Touch หรือการรับส่งบอลเนี่ยต้องมีรายละเอียดตรงนี้นะครับ วันนี้เราไปดูนะครับว่าเขาทุกคนเนี่ยจะต้องฝึกยังไงถึงจะเป็นนักเตะฟุตซอลลีกได้ไปรับชมได้เลยครับ First Touch ของเราเนี่ยต้องฝ่าเท้าตลอดเวลา จะไม่มีใครจับบอลที่หลังข้างเท้าด้านในด้านนอก ซึ่งเราจะต้องทำให้ทุกคนเนี่ยฝึก นะครับ attack บอลหรือฝึก First Touch ให้ดีที่สุด พยายามทำช้าๆก่อน ให้ถูกต้องก่อนนะครับ ดูว่าโค้ชต้องการอะไรนะครับ รับบอลปุ๊บ จะสังเกตนะครับเขาจะใช้เราจะใช้ฝ่าเท้าอย่างเดียว แล้วก็เงยหน้ามองทุกคน ฮึบ สิ่งสำคัญด้วยครับ ก่อนที่เราจะรับเสร็จต้องมองบอลนะเราอาจจะใช้จังหวะมากหน่อยแต่ไม่เป็นไร ฮึบ นะครับนี่ก็คือสัญญาณในการบอกว่าเพื่อนเราพร้อมแล้ว ฮึบเราพร้อมแล้ว ฮึบ เงยหน้ามองเป้าหมายก่อนจะได้ไม่ผิดพลาด นะครับพยายามใช้ฝ่าเท้าอย่างเดียว ฝ่าเท้าอย่างเดียวพยายามอย่าจับบอลอยู่ที่ปุ๊บบิด นะเหมือนเหมือนเหมือนคู่ต่อสู้เราอยู่เนี้ยเราก็ต้องบิดบอลปุ๊บ คู่ต่อสู้เรามาด้านนี้เราก็ต้องจับบอลอีกข้างหนึ่งปุ๊บ แปให้ตรงด้วยปุ๊บ บิด นะเราจะจับบอลอยู่ที่ไม่ได้เพราะว่าบางครั้งเราจับบอลอยู่ที่ก็โดนคู่ต่อสู้ นะครับเราก็ต้องพยายามฝึกปุ๊บ เพิ่ม skill ในการเล่น ปุ๊บ ส่งบอลทุกครั้งเนี่ยก็ต้องพยายามมองเพื่อนด้วยแล้วจ่ายยังไงให้เพื่อนเล่นง่ายที่สุด นะครับ ไม่เสียบอลเอง นะครับโดยเฉพาะเวลาที่ไม่มีคู่ต่อสู้เนี่ยเราต้องห้ามพลาดเด็ดขาด นะครับถ้าจะต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะครับเราจะพลาดเองไม่ได้ นะครับเพราะถ้า เราก่อนรับบอลเนี่ยเราต้องอย่าขายอย่าตายปุ๊บ ฝ่าเท้าเดียวปุ๊บ บอลมาไม่มาไม่รู้ครับเราต้อง พร้อมตลอดเวลา มิน นะครับเราก็จะเรียกได้จิ๋ว ฮึบ ฮึบจิ๋วเราก็สามารถเพิ่มเติมตรงนี้คือ นะครับเพิ่ม จังหวะในการ เฟกหนีคู่ต่อสู้ นะซึ่ง จำเป็นมากๆถ้าเราทำได้ค่อนข้างดีแล้วเนี่ยไม่เสียบอลเองเนี่ย เราก็จะสามารถต่อยอดได้ต้องเริ่มทำตั้งแต่ช้าๆก่อน ให้มันชัวร์ก่อน ถ้าเราชัวร์แล้ว ค่อยเพิ่มความเร็วได้ แต่ถ้าเริ่มต้นเนี่ยเราทำเร็ว และไม่ชัวร์ เสียง่ายไม่มีประโยชน์ครับเพราะนั้นฝากน้องๆทุกคนนะครับว่าทำช้าๆ ให้มันชัวร์ก่อน แล้วเมื่อชัวร์แล้วค่อยเพิ่มความเร็วครับ